เช้าวันหนึ่งพู่กันวิเศษได้ปรากฏขึ้น เด็กหญิงออเรนจ์ผู้ชอบศิลปะเป็นชีวิตจิตใจ เธอชอบวาดรูปมาก เธอจึงใช้พู่กันตัวนี้วาดสิ่งของที่เธออยากได้ ไม่ว่าจะเป็นหมวกแก๊ป สเก็ตบอร์ด หรือแม้แต่ตุ๊กตาหมีเท็ดดี้ เมื่อตกเย็นเธอได้เผลอหลับไปและตื่นขึ้นมาในวันรุ่งเช้า เธอก็พบหมวกแก๊ปสีชมพูและเธอก็นำมาใส่ จากนั้นเธอก็พบกับสเก็ตบอร์ดที่วางอยู่ที่พื้น และใช่แล้วเธอสามารถเล่นมันได้จริงๆ นอกจากนั้นยังเจอตุ๊กตาเท็ดดี้ที่วางอยู่ริมหน้าต่าง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอวาดนั้นเป็นเรื่องจริง ในวันปิดเทอมของจูดี้ เธอเดินเข้าไปในไร่สตรอเบอรี่ของครอบครัว ในทุกวันเธอจะมาตั้งใจดูแล และเก็บผลผลิตทุกวัน เธอมีไอเดียที่จะหารายได้เพิ่มเติมจากสตรอเบอรี่ด้วยการเปิดร้านสตรอเบอรี่เล็กๆ แล้วก็ขายถังหูลู่สตรอเบอรี่นั่นเอง ซึ่งเธอมีความสุขกับมันมากๆ เพราะมันอร่อยมากๆเลย แล้วก็ลูกค้าที่มาซื้อก็ติดใจในผลไม้ของเธอ ทำให้ปิดเทอมนี้ของเธอไม่น่าเบื่อเลย เพราะว่าเธอมีเงินหยอดเต็มกระปุกออมสิน
ในฤดูร้อนของเด็กหญิงเชอเอม
ร้อนจังเลย หาอะไรกินในตู้เย็นดีกว่า
แล้วเขาก็ได้ตกลงไปในประตูข้ามมิติ ที่นี่ก็คือขั้วโลกเหนือ
ฮัลโหล
เธอได้เจอและเป็นเพื่อนกับเจ้าหมี เมื่อตกเย็นเธอรู้สึกหิวและหนาว จู่ๆก็มีแสงสีเหลืองออกมาจากในป่า เธอหันมองเข้าไป ซึ่งแสงก็มาจากการที่แม่เธอเปิดตู้เย็นในอีกมิติหนึ่ง ซึ่งนั่นก็ทำให้เธอถูกเข้ามาในประตูมิติอีกครั้ง และเธอก็ได้กลับเข้ามาในบ้านอันแสนอบอุ่น โมนิก้าผู้ชื่นชอบทำเบเกอรี่เป็นชีวิตจิตใจ สิ่งที่เธอถนัดที่สุดก็คือครัวซอง แต่ช่วงนี้ร้านของเธอนั้นขายไม่ค่อยดี เธอจึงทบทวนและหาไอเดียใหม่ๆ ซึ่งช่วงนี้เขาก็กำลังนิยมครัวซองยักษ์นั่นเอง เธอใช้เวลาฝึกฝนและพัฒนาสูตรเพื่อให้ได้ครัวซองยักษ์ที่อร่อย แล้วเมื่อครัวซองของเธอวางขาย ผลตอบรับคือดีเกินคาดลูกค้าเต็มร้าน ลูกค้าหลายคนติดใจและกลับมาซื้อซ้ำ นั่นทำให้เธอแฮปปี้สุดๆเลยล่ะ เมย่าผู้รักการออกกำลังกาย เขาชอบเล่นแบดมินตันเป็นประจำ เช้าวันหนึ่งพ่อของเธอให้รองเท้ากีฬาใหม่บอกว่าเป็นรองเท้าติดจรวดที่จะทำให้วิ่งเร็วขึ้น และไม้แบดมินตันมีสปริงจะทำให้ส่งลูกออกไปได้แรง เธอตื่นเต้นมากๆ แล้วเธอก็ขยันฝึกซ้อมสุดๆเลย เมื่อมีการแข่งขันแบดมินตันในโรงเรียน เธอสนุกและเต็มที่กับมันมากๆ ผลการแข่งขันคือ เธอได้เหรียญทอง เธอรู้สึกภูมิใจกับชัยชนะนี้สุดๆเลย พ่อของเธอมาแสดงความยินดีด้วย และได้เฉลยกับเมย่าว่าของที่พ่อให้เธอ เป็นเพียงรองเท้าและไม้แบดมินตันธรรมดา สิ่งที่ทำให้เธอชนะนั่นคือวินัยและการฝึกซ้อมของเธอนั่นเอง